เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยจูจู
ไอหนึ่งมึงเอาทรงหน่อยเพื่อนหนึ่งเอาทรงหน่อย
ปืนคุยอะไรเนี่ย
มึงโยนปืนทิ้งทำไมเนี่ย
ปืนมันโง่อะ
มาละ ด่าน Anubis ไอ้ ครึ่งแรก เอาละแผนที่ กดแผนที่ปุ่มอะไรวะ
แท็บ
แท็บ ถุย
เขาก็กดแท็บค้างไว้ซ้ายมือมันจะใหญ่ขึ้น มันกดได้แค่นั้นแหละ
โอเค
นอกจากมึงจะตายมันจะใหญ่กว่าปกติ
โอเค เฮ้ยมาละ เฮ้ย
มีอีกตัวนึงนะขวาสุด อ้าวตายแล้วตายแล้วไอ้ตัวนั้นนะ
กูมาที่ไหนเนี่ย
นี่เราหลงทางเหรอนี่
โหแมปมันเวอร์วังอลังกร มีชั้นสองด้วย What the งงกันไปหมดทีนี้
ผมไม่ตาย site B site B อยู่ site B
ไซบี
ไปไหนแล้ววะ
เหี้ยหากันตาแตกอะ ยังไงหลังมึงไงน็อต
กูตายแล้วเพื่อน
โอ้
โอ้กว่าจะตาย นี่ลูกกระสุนจริงหรือลูกกระสุนปืนอัดลมเนี่ย
เลือด เออเลือด200เปล่าเนี่ย
เช็คทีทีดิ
คนละมุมเลยเพื่อน โอ้ย คนละมุมดีกว่า
เห็นรูเต็มไปหมด
มึงไม่คิดว่ามันจะไป A ได้เหรอ
สไปร์ดอปนี่ไหมเหรอ
AFK ป่ะ ไหนไม่มี วิ่งไปเกิดมัน หัน
เอ้านี่ไงดอม
นี่ไง
บอม
แต่มุมนี้ก็ได้
เนี่ยเกิดมัน
โอ้ยทำสวยจัดอะอุ้ยตรงนี้มีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายหรอก กูว่ามันก็หลงเหมือนกัน
เออ งงกันหมดทีนี้ แอบอยู่ชั้นสอง งงกันหมด หาพวกกูไม่เจอกูก็หามึงไม่เจอ
<laughs>
อ๋อปิง ขี้กูนี่หากูไม่เจอก็บอก โอเค เย็ดเค A2 B2 mid 1วะนั่นตามสไตล์ อ้าว เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยไอหนึ่งหนึ่ง
จริงมาจริงมาจริง
ที่บอกจาก
เฮียอะไรเสียงเฮียอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
สวย น็อตทำดีมากเพื่อน
อุ้ยมันดันเข้ามา เพื่อนเพื่อนกัดเพื่อน
นี่
โอ้โหเฮียรูเต็มไปหมดเลย
AFK ป่าวะ
เฮียรู
เอ็นฟุตเตอร์ เป็นไงไปกิน back in the night หลงอีกแล้วไอสัตว์
อยู่ชั้น2
ขึ้นไงวะเนี่ย
เราต้องอ้อม
กาหน้ามึงมี
โอเค
ขวาขวา
หุ้ย
โอเคไม่ทัน
ไอหนึ่งไปแล้ว
ไม่น่าใช่
ไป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  ไอตัวนี้ไม่ใช่โปร น่าจะหลงเหมือนเรา
นี่เหลือ3จตุรเทพอย่างเราอย่างนี้ สบาย
เฮ้ย
โอ้ไหนวะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยมันแหลกจังวะ
บอมดรอปหรือเปล่าเมื่อกี้
drop อยู่หน้า site B นี่ เสร็จเรา เสร็จเรากูดูทรงแล้ว
ดีโฟไม่สบาย
เฮ้ยก็ตรงอยู่นี่หว่าเฮีย
เหี้ยตายตัวเดียว เกมเปลี่ยนเลย
เกมพี เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่ากูจะเอาไปดักหน้าใส่ละ กูเกิดแล้ว
เฮ้ย
ไหนอีกตัวมึงอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยเหี้ย
เอ๋ปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปร้อน
โอ้ย คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
โอ้ ย
กูว่ามันจะชนะมันก็ชนะได้อันนี้มันเลี้ยงไข่พวกเรา
เกิน
ไอตัวเนี้ย ดู
ดูมันยิงตัวเดียว
เออ ไอหมอนี่
เฮ้ย
เราไปด้วยกันไปได้ไกล นี่ไปด้วยกันไปได้ไกลเพื่อน
แต่ระเบิดไม่ได้อยู่กับเราเพื่อน
เอา
เชื่อมเอาติด
อุ้ย
นี่ อีโมจิน
โป
อีโมจิเลอร์
มึงว่ามันจะเจอกูก่อนปะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ดิไม่เหลือ เนี่ยมันวางเป้ารอแล้วเนี่ย
นี่
สายสุดสายสุด
มีอีกตัวนะกูเมื่อกี้มันยืนด้วยกัน
อุ้ย เฮ้ย
เนี่ย
สวย
เล่นได้ตัวเดียว
เนี่ยมึงดูดิ
เขาออกมาทำไมนะ เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
โอเคโอเคกูดูให้กูดูให้ กูตึงอยู่กูตึงอยู่
โอ้ สองทาง
เฮ้ย
โอ้
ปืนคุย
เฮ้ย
ไอหนึ่ง
อะไรเนี่ย
จูจู
มึงเอาทรงหน่อยเพื่อนหนึ่งเอาทรงหน่อย
ปืนคุยอะไรเนี่ย
มึงโยนปืนทิ้งทำไมเนี่ย
ปืนมันโง่อะ
โปหมา
ดูที่มึงจะทำไงไอ้สัตว์
นี่ปาไฟดักด้วย ฮะ อุ้ย
ดูดิมันจะหันมาหากูไหม
ตรงกูตายตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ทางบ้านเรา
มันหันมาหากู หันมายิงเช็คทีนึง โลโลโล ไอตัวสุดท้ายโล
สวย ในที่สุดมันก็มาสักทีนะครับ Counter Strike 2 โอเค ต้อง AK แล้วว่ะ โอเค โอ้โห ได้เล่นกันสักทีนะครับผม ทำไมเล่นยากจังเลย เฮ้ย เมาส์หันช้าช้า โอ้ยแต่แบบชอบภาพมากเลยอะ ภาพมันแบบ เอ้ยแต่เมาส์หันช้าจริง เอาชนะ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยน้องๆหนูๆโถเอ้ย ให้ตายสิ ภาพแม่งยังร้อยเลยเฮ้ยระเบิดซื้อได้4 อันนะ มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ให้ตายเหอะจริงๆอยากจะเปลี่ยนเป้าอยู่ ไปพวกมึงอ่ะไปวางเองบ้างให้ตายเหอะวะ โอ้ โห เอาไปก่อนหนึ่ง โอ้ย โหเล่นยากจังวะ ไหน ซูมแผนที่เรดาร์ ซูมแผนที่เรดาร์คืออะไรวะ อ๋อโอเคขยายแผนที่เหรอ เย็ดแค่ แล้วกูดูอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะไอ้บอท ฮะ ให้ตายเถอะวะ เอ้า มึงเป็นบ้าบ่ โอ้ไม่น่าไปตายเลยถ้ารู้ไอ้บอทพวกนี้มันซิกงิก โอเคต้องปืนเดิมวะ เฮ้ยถ้ามันบุกนู่นก็ต้องปาระเบิด A มาเลยครับน้องๆ พี่มีเซนส์ว่ามันต้องมาที่นี่แน่นอนครับน้อง หุ้ย โอ้ เหี้ยภาพอย่างสวยอ่ะเอาจริง เฮ้ยภาพแม่ง โอ้เธอ โอ้ Counter-Strike 2อ่ะ ขอลุยเดี่ยวเลยละกัน คมๆที่หัว เอาให้พ่อหน่อยลูก เอาคือบอมี่วะ โอ้ โอ้ยิงยากว่ะเฮ้ย โอ้โห หัวแม่งจะตาย เฮ้ย มึงก็คำนวณให้มันสมจริงเกินไปหรือเปล่า โยนผิดอัน คำนวณสมจริงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย โอ้ยังดีดเลยว่ะ มันก็จะสมจริงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหนู อุ้ย เออ บอทมันยิงอย่างเงี้ยก็ตายนะให้ตายเถอะ ก็P90ทุกตัวเลย เฮ้ย จุดเกิดเหตุ ที่มิดเลนน่ะ โอ้ยอีหลาเอ้ย มันมาแล้วลูกจะวางหรือไม่วาง ไม่อยากเป็นคนสุดท้ายเลย แล้วลูกกระตากูจะต้องไปเห็นอะไรแบบนี้ อ้าวโอเคชนะแล้ว อ๋อ โอ้สลับฝั่งว่ะ เอาเรื่องอะ เอาปืนคู่ไปเลยดิครับน้องๆ ฮะ เอาปืนคู่ไปเลยเอาปืนคู่ไปกินแล้วกันเลยแล้วไปยิงเข้าที่กลางกระบาล คนจริงมันต้องบุกกลางครับน้องๆ โอ้โห เหี้ยหัวแตกไอ้สัส โอ้ อยู่ตรงกลางสินะ เอเจนต์13กูนี่มันก็เก่งพกเหมือนกันนี่ อุ๊ย อุ๊ยขอโทษเพื่อน <laughs> อยู่หัวแตกเลยเหี้ย รอบหน้าเล่นสไนดีกว่า จัดไปจัดไป ลงโทษสำหรับการฆ่าพวกเดียวกันลบ300โอเค เก็ตละเก็ตละ ยิงแต่หัวตัวไม่ต้องน้องๆ เฮ้ยเฮ้ย โหเธอ แล้วกูถือพกแล้วพวกมึงสองตัวทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกตาก็ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้โอ้ นี่สเต็ปหมุน360องศา เอ้ย นี่ บอทก็มีสเต็ปนะเฮ้ย เป็นบอทก็มีสเต็ปนะครับ มึงหมุนทำไมวะ โอ้เธอ ปวดหัวเชฟ ไหนลองเล่นสไนดิเป็นไงนะ โอ้ เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะ โอ้ขนาดมันยืนอยู่เฉยๆกูยิงไม่โดนเลย โอ้ห่างหายไปนาน หลบไปครับน้องหลบไปหลบไป หุ้ยพี่ยิงไม่โดน มึงจะชักจะแม่นเกินไปแล้วนะ โอ้ยกลัวพกไปเล่นดีกว่ามั้ง ไอ้เหี้ย ขนาดสไนกูยังยิงไม่โดนอ่ะ ให้ตายเหอะ โอ้ให้ตายเหอะว่า มันแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วครับน้องๆเมื่อกี้ โอ้ย ให้ตายเถอะ ฮะขนาดจอยยิงไม่โดนอะ What the fuck ใครจะใช้ก็ใช้สไนเนี่ย ฉันเราไม่ใช้ละ ว่ามันไม่ได้ มาแน่ มาแน่ จริง อุ้ย เห็นเหรอ ไม่ใช่ละ ไอ้บอทเวน มึงจะยิงสุ่มแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้ อยู่ไปก็ไม่ได้ใจเธอวะสั่นโอ้ย58ตาย5ชนะยัง เย็นอย่างตึง โอ้มีสกอร์บอกงี้เลย เออว่ะ เฮ้ยดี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  แจ่มอ่ะ แจ่มเลยนะ